จะถ่ายมุมสูงไป ไปก้านปลานำกัน โอ้ มันปลาคอ พี่น้อง มาเร็วมาเร็วนะ เอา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  โอ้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 ย โอ้ยโอ้ยดี เอาหุ่นมาไว้มันปลาคอกับปลาดุกเบาดีนะเยอะได้ตัวนี้เชียวนะ ปลาโคนะ โอ้
สบายดีทุกคนสบายดีต้นค่ำต้นมืด หากะอาบน้ำเดียว มื้อนี้หันน้าบ่าวกับพ่อ Larnoy ได้โตมาน้าบ่าวบ่ได้โตห่างเยอะเลยทุกคน ไปไปเบิ่ง ว่าห่างเยอะซำเลย ก็ขึ้นไปแกะทุกคนตอนนี้เฮา YouTube นี่ อืม
ซื้อทุกประตู
เยอะจับเจอเนาะ
สูงใช่พอ
เออกูคนปลายโมงเลย
อุ้ม
อืมมันเห็นมาก็ได้หลายเติบเลย
สบาย
มาไล่มาเลย
ไว้ซื้อชุดกันต่อเหอะบ่ฮู้อยู่แต่มันแพง
เอ็ด เอาแล้วปะ
ชุดหนึ่งจะสิฮอดพันบาท
เอา
โอ้น้ำบายแห้งนะ
เอากังเว้น
ตีนมันนะ
ต่อต่อนะ นี่เกิดเสื้อสุดอยู่ในไพ่อย่างดี
เมื่อเอาอันนั้น
เอาต่อแล้วก็ เมมันพึกๆๆอยู่ก็
บอกนั้นหมดแล้ว
คนไม่เคยเห็นทอดเคิร์ฟมันก็นี้แหละตอนนี้แหละตอนอีเมไปปาดมันจะมาเห็นคำขาว
เอาได้สบาย
เธอพูดไปจุดมันต่ำเนี่ย ดีจะพกมาส่วนแต่มือมือคำ เรียกไปการ
เนาะ
พายไปเสิร์ชเบนะ
บ่ได้เต็มหมดหั้นนะแถวนี้นะจักว่างอยู่
ไปเสิร์ชพายนะ
มีเต็มมือ
เฮ็ดหลายมาไปซื้อแล้วใส่คือแบบหวานแจ่มแจ่มนะ
แล้วมึงเหี่ยวสิเนาะ
อย่าสิมกับบุ้งอย่าสิ
อืมโหจะได้ปลาดุกทำเห็นพอนี่
มื้อนี้นะ
อืมอยู่เลยนะ
ไปซื้อก็จะ
บ้ากัน
จุดจุดโป๊กเลย ชุบอ่ะ
อืม แบบ
เอาไปซื้ออันเอาไปลูกแขวใส่
เพื่อเรากินดิบ
อืม ต้องไปซื้อป่าได้เอ้ย
อืม
คือปลาอยู่ซื่อเด้อ
ซื้อได้ ซื้อได้เอาตัวดำๆมันมาชน
เอา
เสื้อปลา
เอาโต้นี่นะซื่อนะ
อืม บ่แม่นตัวดำตัวแม่มันจะมีขี้ตัวมีขี้ดำ
หนังมันนะ ใบก็ตะโตอยู่อันนั้น มันอ่อนหนังมันนะ
เดี๋ยวนาทีนะ
มีคุยโทรศัพท์กับน้อง
ท่านได้นุ่งหดชงมาเลย
เออ
ซิมไหมมันแซ่บเลย
เอ้ย
เป็ดบ่
ทางเปลี่ยนใช่ไหมใช่ไหม
สิบเอ็ดสิบสอง
ก็จะรู้จะรู้คือผีคือคนตายแล้วนะ
แล้วก็ลากก็รู้ก็จะว่าว่าเดี๋ยวจะไปชิเลยก็บอกเขาไม่ออก
เด็ก แค่มัน
เออพูดเนาะคนสุ
โอ้เราเดี๋ยวเบิ่ง
พี่สองโมงเข้าไปหน้าตอนตอนสายเอาหัวผมก็ยังเห็นอยู่โง่นั่นแหละอยู่นักกันหน้า
โอ้มันจะเถียงเลย
มันเนื้อแบบตายคนแดดเนาะ
แดดราคาเข้ามา
เต็มแล้วก็ถูก
ห่างบากเยอะนึกพัดได้บ่สมห่าง
โอ้แม่ตัวมันอ่านนะมันล้นมันปึ้งเหมือนกัน มันคูผ่าครับ
สบายดีเปล่าดิ
ว่าโดโนเออ
สบายดีป้าลุง
สบายดีปะลุงทุกคน
บ่ล้นได้ก็ล้นอยู่ดาเมมันเฮาเฮาปาดนะมันก็
เอ็ดไปเด้อ
อย่านางต่อ
กระทือกระทือเนอะ
ล้นหรืออันนี้มันอาจเลยมันจะล้น
ฮะกินพร้อม พวกละกินดี <laughs>
เออตัวตัวโลอ่านน่ะ
อันอันนี้มาแล้วมันอาจอันหูมัน
อันนี้นางเกม
เขาละล้น
มือดำแล้ว
เหมือนตัวบนอาร์ตอะดิ
ตัวไฟไหม้นั่นแหละ
อืม
เกะแล้วเลย บ่ได้เฮ็ดกินนะทุกคนจะเอาตู้เย็นไว้มื้ออื่นบ่ได้จะเฮ็ดกิน เฮาซื้อมาอัน ซื้อซีนมาอันนี้โกไก่ ซื้อมาเฮ้อไว้อันเฮ้อเขาสาวตุลาไปโรงเรียน ซีนโง่พร้อมซื้อมาเฮ็ดสู่ขอนำบ่าวกิน ซื้อซีนโง่โลหนึ่ง กับผักกะหล่ำ สามโหสิบพัน อากาศร้อนซื้อน้ำเป๊ปซี่มาสู่ข้าวน้าบ่าวกินเฮ็ดเวเมยนะกินแล้วมีแห้งเท่าใด เสกน้ำเขียว
พี่น้องเออ คืออะไรนั่นแหละ
กำลังบะเสา เสาหกเสา พึ่นลึกคือโลวัดเดช พอสิเฮ็ดกินตอนเช้านี่ เฮาซื้อซีนมากผัดบ่ได้เฮ็ดซ้ำ น้าบ่าวว่ากินข้าวมาแต่เฮือนแล้วตอนเช้านะมื้อง่ายจังเฮ็ด อากาศเฮาหว่านน่ะมันเปื่อยหมดทุกคน เขามุก หว่านมุกมันก็นะ เป็นเปื่อย เฮามีแต่ล้างผักไว้ซื่อทุกคน แม่นเขานะบ่าวมาจังเฮ็ดเราเฮ็ด แล้วนะบ่าวว่าสิเฮ็ดก้อยเอา ก้อยซีน แซ่บได้นี่ทุกคน Larnoy มากินมากิน โก้ไก่ เขาขายในสามอันแบบนี้แหละ ตัวตะเก้าเพราะสมัยตะเก้าสมัยสองพันคิด เดี๋ยวนี้เขียกระแพงเลย หกเจ็ดปีที่แล้ว
เดี๋ยวโลนึงไหมนั่นสองโล
โลนึง
ไม่ช่วย
แสนสี่ ปิ้งอันนี้กำลังปิ้งอยู่ โก้ไก่ ไม้ละสิบบาท เนื้องัว สีงามมือเสาร์นี้ งู งูเผา
เก๋กว่าเก๋กว่า
เออ สุกแล้ว ไม่แล้วตัวนี้สิ หอม ซื้อน้ำพี
น้ำดี
<laughs> เพี้ยขมขม ผักเขาล้างไว้เรียบร้อย มื้อนี้ก็ได้บ่ไม่ข้ามมาลิง มื้อนี้บอลิงก็ได้แมงข้ามมาอีก มื้อนั้นลาบกินแซ่บแซ่บ
ใส่
เข้ามากับจ้องกูขอโทษดูต่ำไว้
นี่มันแซ่บ
ยำกระลาบกระลาบแล้วเนาะ
เออ
มาคิด น้ำไม่มีมือใช่ คุณนี้กำประจับเลย แต่รูดๆอยู่กับซ้ำ
แต่แซ่บ แต่เราบ่ได้กินเลยทุกคน
เอ้ย เป็นแซ่บ
<laughs>
เลือดจังหมดจ้ะ
ค่อยกินชุกค่อยบ่ได้กินดิบ
เออ
นี่โคเอา เราบ่ได้กินดิบ หลายเติบได้เนาะโลหนึ่งก็ ก็ได้หลายได้อยู่ กินข้าวเทงข้าวง่ายนำกันเด้อแซ่บๆก้อยซีน
คือเรื่องนี้มันมีคนยอกกัน
อืมนี่เลย
มันไม่
เพื่อมันอยู่เพื่ออยู่มัน
นะ อืมเพื่อเพื่อประมาณ ไปมาเชิงเล็บช้ำ
อืม
ยานมูจับวิชาเฮาอีก
อืม เนี่ยแม่
ทำไมเขากันโอ้ยกำลังปรับปรุงเท่ากันนี่เนาะ
ไอ้สองผ้า มีปลาเทาหอม ผ้าบันโคก
ที่บ้าน
มาแล้ว
บ้านเลยมือบ้าน เพื่อนเริ่มมุ่งไปเฮาไป
แซ่บบ่ตุล่า
เพื่อนนายประชานี่เพื่อคือว่าเราสุขี
อืม
เก่งจังเว้ย เราเราอยู่เฉลยเฮาได้กิน นั่นเป็นแนวอันแต่กระแดงบุญนะเว้ย
อืม
อยู่คนเดียว แต่พอกระแดงทำ ชมเชยทำผัวทั้งนี้ น้ำก็บอกไม่เอาน้ำมาลงมาโรยน้ำช้างน้ำงาม ใส่ขี้นีน พอแล้วไปเลยมา เฮินในประชา
กินผักบ่เชียว
บอกนายจะป่า เล่าว่ามีอมจะอยู่ที่เลยดีนี่อม ใบม่วนๆสิไล่ๆโด แดงๆดำๆหอมกินอมน้ำบ่แม่นเบาจะชื่อได้หอมลีได้
แซ่บ
ตามไม่ได้จัดมาเมื่อจะชื่อคนครับ แม่ถึงครับ รับเลย
แน่แล้ว
เอาแต่ละคนเนาะ
แต่ละคนนะ ผู้เขาสิได้
เกมหามแล้วแค่
ง่ายมากกันได้ได้
บ่ได้สังเกตสำนัน
ความหูกับมันนะบ่เบอร์นะ
หาเลอะซื้อกิน
ยังว่าเขาถือลงมาเขากลืนทั้งท้องแล้ว
ยาวเลย
อืม
เมื่อเขาให้นั่น
อืม
คันพวกผู้ได้ถือเรือกระเบฝ่ามือแผลงแผลงบ่
แดด ย่อขึ้นละ โคกเฮา มุ่งอันมุ่งบ่แม่นนะมุ่งค่อยมุ่งมันหัวแดดทุกคนเลย แดดละเอียดรอ บังก้อนเมฆนะ มาแล้วห่มแล้วบัดนี้
ง่ายนะไป เลยไปเยอะ ต้องเก่งนะ ฮะ
หยับย้ายมันบ่พอดีไหม
ใช่ไปใช่ไหม ไปเล่นไปเลย
Larnoyจะพาทุกคนเลาะเบิ่งที่ที่เฮาสิปลูกต้นไม้ มีแต่หญ้ายุบแถวนี้นะถ้าบ่ไถแล้วก็ เฮาปลูกมันก็บ่ได้ทุกคน หญ้ายุบหลาย ไปฮอดพุ ดินบัดนี้มันจะเหลมมาเหลมมาสุดอยู่บ่อนนี้ สุดอยู่กกไม้นี่ ไปหันกระเฮินกระเจ้า โหก็ยาวเหยียดเลยทุกคนต่อพี่เลยพี่ เสื้อเขาเฮ็ดกะยังตะนางกะ ยังยังยังนอนฮอดปูน กระด้านทางนี้ ด้านเฮือนกับเจ้านี่ก็ยัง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 ไปฮอดหัน กกขามป้อมนั่น มันหักเลยไม้หักทับมันนั่นไม้พอร้อยบากอยู่หันแล้วมันหักทับ งาจุดจิอยู่หัน แล้วเด็ดกะ ปัญหาบ่มีน้ำฮดบัดนี้ทุกคนเอ้ย หาปลูกเบมะพร้าวแล้วนะ น้ำหนอง ถ้าได้น้ำอยู่นี่เลิกๆโจกลงเลิกๆนะน้ำอ่างไหลน้ำจะบ่แห้ง พอได้หด มาพัด หนองเฮาบ่เลิกแล้วก็แห้ง เดี๋ยวจะพาทุกคนย่างไปเบิ่งทางพุ่น แถวนี้เพ่ง ต้นลำไยปีนี้บ่เป็นมะ ลำไยต่อกิ่งนะบ่าวปูน หนึ่งสองสามสี่ห้าต้น จะแม่นเฮิรนเก่าเฮาอยู่นี่ เป็นบ่อนปูงู บ่อนนี้ บ่อนเฮาอาจจะปลูกต้นกระทันนั่นแหละ ก็สิเอามาเกี่ยวมาก่อนมาปลูก งามกกไม้อันนี้ก็ว่าสิบักเลยทุกคนกกแดงเนี่ย แม่น้อยว่าสิให้บ่น้อยบัก สุดอยู่บ่อนหัน มาทางพีกะ กะกว้างเติบอยู่ทุกคน แต่ที่พุ่นมาพีกะ ยังบ่ทันได้จูดขี้เยอะนี่กะยันมันปิวเสื่อนกะเจ้า ตุลาก็สาวหยองหึ่งโกมะขามอีแล้วมื้อนี้กะ กินส้มมะขามอีบ่ตุลา กินส้มมะขามอีบ่
เออ โดย โดยโดย
ซ้ำเฮือน้อยหลังนึงเลย เสาใหญ่เลย นานดอก ลูกเธอปีกับบ่ได้ดอก เพชร กินส้มน้ำสาตุลากินนี่
เออไม้ก้มเหรอ เส้นนะก้มนะ
เนี่ย หน้าเป๊ะพี่ได้
ทีนี้ทีนี้ตัวนี้นะลาเฟ่ได้ เบ็ดอยู่ลาเฟ่ได้ นี่นะ ลาเฟ่อะไรเนี่ย เป็นนี่เจ้าน่ะตีนตีนก็อยู่ให้เป็นนี่ โหตัวนี้แบบเมาหรือว่า อ๋อตีนทั้ง แบบเมาบ่ เออจับจับตีนจับ
จะถ่ายมุมสูงให้ทุกคนเบิ่ง
เราเนี่ย
ประมาณนี้นะทุกคน เฮ็ดไปด้วยสองน้อยนะ
เหลือสูเทละน้อยเหรอ อย่าตกบ่
อันนี้บ่หักวะเนาะ แม่นี่นะเนาะ
ตัดหลังไว้มันนี่บ่ได้มุง
โอ้มึงมาหาป้าเลย
มื้ออื่น น่าจะมุง
ขนาดไอ้แม่เขาหุ่นบักหลายๆยังบ่ฮัก
เต็งเต็งกระโตน้อยหยองเอ้ย ตอนนี้มืดแล้วเนาะทุกคนข้าจะไปก้านเบสหน้าเบลลิ่งก้อนเบลลิ่งไปก่อนแล้วกับเบลดีไปตะเวนพุ่นละ ข้าจะไปก้านหน้าเบลลิ่งแบบนี้นะเอาเข้าไปอย่าเฮ้อเขาเบลลิ่งบ่ดีเลย ขี่รถจักรไปขี่รถจักรแล้วสาวรถจักรเฮาตุยแล้ว บอลหาไปก้านเบสหน้าเบลลิ่งกับพุ่นละ เบลลิ่งกับเบลดีไปเสื้อโยไผ่บอลเฮาไปตึกจะรุ่งพุ่นละ อยู่ไฮดงเฮา น้าบ่าวอยู่พุ่นนะ คืนนี้น้าบ่าวมาบ้านมื้อนี้บ่ได้มาน่าจะแม่นอนพุ่น หรือเน็ตเลยละ ตอนไปเบลดิ้งกับเบลดีย่างไป หาละเอารถไปวันที่ย่างมากกัดดึกทุกคนเลยชอบย่างมาฮอดเถิดมันไก่ผู้ยี่หอดบ้านนาปอดละ ยี่หอดบ้านโบดบ้านนั้นใช่พลสิบละมันไก่ไงเฮานะ เพื่อจะฮอดบ้านนั้นใช่พลสิบแล้ว
ตอนนี้เขามาเขาไทยแล้วทุกคน เบิ่งดูหมานบ่มาจักโตละ
ตัวหนึ่ง
โอ้หมานตัวนึงละ เบิ่งดู เยอะบ่ โอ้หมานปลาคอเยอะพี่น้อง อืมเยอะได้นี่นะ เบิ่งอยู่กองผมเยอะเนาะเฮ้ยเนาะ อันนี้นะตัวเยอะนึง สบายดีปะลุง
สบายดีปะลุงทุกคน
วันนี้นะเอ็ดไปเด้อ
วันนี้มาเซอร์เบส
เซอร์เบสอยู่ไฮ
อืม
โอ้มืดแล้วนะบ้าวก็หันกันนึ่งข้าวแรง ควันถมควันถ่ายอยู่ บอดิ้งเด้มานจักตัวบอดิ้ง
มามา
บ่มานบอดีให้มานตัวหนึ่ง กินข้าวก็บ่จะไปยามนี่นะ
เออ น่ากระเป๋า
ไป ไปก้านปลาน้ำกันไปลุ้นน้ำกันว่าสิมานบ่ บ่แม่นก้านปลาคือว่าพิษก้านเบ็ด บ่ได้เอาอันนิ่งมาว่าก้านปลาพัด
ป้าเอ้ยปลากระแทก
ถ้าเห็นปลาก็บ่มีอันนิ่ง
มันดูยิ่งได้แล้วสองข้อ
เฮาบ่ได้เอาน้ำบีบมา
ปลากระแทกเนาะเราเพ้อเพ้อ
อืมบ่รอดแล้วก็บ่ถือบ่
เรื่องคำเรื่องจะไม่ย่ำ
เอาเข็ดตังแอะเซอเข็ดทราย
เดี๋ยวมาหมดจะกินบ่ใช่
บ่ถือ การฟ้านี้ก่อนบ่ สูตรฟ้านี้แล้วไปฟ้านั้น
เออบ่ทุกอย่างแล้วก็
บ้านก่อนนะเลาะ เลาะก่อน
ตายแล้วเก่ง
พี่รู้ตุ่มๆมันนะ ปลา
เก่งก็มาถึกเลย
เอาไปเฉยๆนะโอ้ปลาเข่งเซ่อ หนังนี่นะ อืมได้
บ้านเราคือเบ็ดยังมา
บ่ได้คือละจับได้เอ็ดได้ บ่ได้
จุ่ม
คือละจับปลาอยู่น้ำได้
สายเบ็ดนะ เข้าไปยาก
ไปยาคือใช่ไหม
ลุ้นลุ้นต่อไป ผ่านมาหดสิบหนังนะ โมมัน นะพันเอาลูดอยู่กกหญ้าพอสายเบ็ดนะ ลูดบ่ริงเรา เห็นหอยเซอรี่ นั่นหน่วยนะก็มันอยู่เลือกเอาบ่ถึงมันอยู่ไกล
นอนตกบอล
อ่ะ หน่วยเยอะตัวใดนั่น
ใครหาห้อง เอาหัวงัดเข้าไปในนี้
ไต่ไม้ไป ไต่โค โอ้บริงมาแล้ว บังดู
เนี่ยแค่หน้าตัวใหญ่ได้ปลาคอตัวน้อยๆนะ
โอ้มันปะคอ พี่น้อง โอ้เอาเข็ดหน้าเซอ
ขนาดตัวใหญ่แต่ได้ปลาตัวน้อย
เออ ไปลุ้นดาวต่อไปบริงหากบาลไปตัวนึง
เนาะปลา
เออขนาดหาดแล้วอยู่นี่เนาะ หญ้าดิน้ำคุ้มอยู่หญ้าดิจิแต่ยามป้องกินนะยามเกี่ยวข้าวแล้วเขามาการตอนนั้นนะมันอยู่ตามหญ้านี่เลย เนี่ยท่านได้มี ท่านในหัวยามเกี่ยวข้าวบ่แม่นยามมันก็บ่มีทั้งหมดเนาะ รู้ไงบ่เบิ่ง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  ใส่ใส่
นี่ก็นี่นะ หลวงพ่อมีนะโอ้
เนาะสิเด้อสิเด้อโอ้ยมาแล้วพี่น้อง
เอาแม่ดิ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วนะ
มามา
เอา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  โอ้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 เยอะแท้เยอะแท้ โอ้ยมาลูกเยอะแล้ว ให้เลยหักเองได้บัดนี้
สบลิงฮักเฮ้
เออมาบ่ริง โอ้บ่ดีมาโชคตัวนี้เนาะ อืมหน้าดีปะโคหน้าลกโลอยู่ นะนะนะบ่มีอันนิ่งนะ โอ้ บ่ดีนะเอาเยื่อนขี้กระดักบ่ริงหันเอาเยื่อแอนขี้จังเอะ เสือบอลเก้าบ่
ก็ไปแล้วหนูลูกค้าสมมติคือมาได้ที่งาน ไว้ชอบโหดไปหาแล้วงานสดคำวาวมาทำงาน
ไป ไปเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้ยคนนั้น
โอ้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 ป่าพี่ด้วยนะ
คนนั้น
โอ้โอ้โอ้ ป่าคอ
ก็ไงทุกคนเลย
เออ
สองตัวแล้ว
ปลาคอน้อยนี่บ่คอเยอะ
อืม
อืมมาอีแล้วบ่ดีนี่ อาใส่ข้อง
ก็คือมา
หัวเยอะเชยอี
เอาตัวเก้านี่ก็ได้
หัวเชยอี อืม
น่าจะมีเยอะแน่สิเนาะ
ไป ลุ้นลุ้นต่อไปอี เบ็ดเบาดีจักดัง
สามห้าห้านะ
ห้าสิบสาม
เออ
เบ็ดเบาลิงเด้ จักดัง ร้อยไป หกสิบ
ตาย
อ้าวโป้ร้องละปืนปุกผู้
ป้าปะขานะ
มาดูอีกห้าน่ะว่าน่ะ
อ้าว ถือบ่ เบิ่งดูตีปลาคอกินนี่จะได้นะปลาคอน้อย
บ่ตาย
เออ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 
ตายแล้วมัน
เออ ลุก
คอนะคอคอช่วย
มาละ โอ้มันปลาคอน้อย เอา ลูดน้ำซ้ำไปละ เออ
ลองเห็นดู
ยายุกยาใส่หลายแท้ตะเทียน
ฮะ
ตะฟังอันโหยตะฟังโหนกเฮากะ
บ้านบอก
บ่ได้ซื้อกระโบกเฮือน้องๆ เกือบมันเรียกว่า
เด็กบ้าน
เกือบพี่เรียกว่า
เออติดลงขึ้น
เกือบบุดบ่ เว้าก็บ่เป็น
เกือบบุก
รองเท้าบุด
เกือบบุด บุดขาดี
หลาย
เด้อ
โคไปแล้ว
บ่มาน
เราที่
เบ็ดบริงหรือบ่ดีดังนี้นะ
มีแต่คิดไปเดินก็รู้
เบ็ดบ่ดี โอ้ยโอ้ยโอ้ยดีเอาหุ่นมาไปโอ้ย พอไปแล้วพี่น้อง
ใช่เลย
เออบักจู้ดูตัดป้าสิ เสียดายเด้เนาะดี เอากำลังทอดหุ่นเหรอเนาะบ่ได้ลีลาเลย เอาป่าเชื่อ อู้เสียดายเด้เนาะ ตัดตาไป
ตัวซ้ำ
เบ็ดกบ บ่มา ดูหนาต่อไป เสียดายกินนี่เด้ปลาคอตัวบุกเรื่อง กินหน้ากินหน้ากินหน้า เอา เอาเอาที่ตรงนั้นโอ้ย เฮ็ดหน้า บ่ถือดีเอ้ย ปิ้งปลาปิ้งเค้ก แกงหน่อไม้บ่หรือต้มหน่อไม้
ตรง
น้ำบ่าวต้มหน่อไม้ มันจะจี้หอยก่อนนี่ ในหอยหน่อยเดียวเนาะ ตอนนั้นเจอเห็นอยู่มีเห็นบ่มีปิ้งปลาสุกละ กินข้าวบัดนี้ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน หน่อไม้ต้มจำแจ่ว
อย่างเดียวกัน
กินข้าวอยู่ไห้นี่ เบ็ดคือแบบคนเดียวไปเช่ บ่ดี
เอาหุ่นลา
กำลังทอดขั้นเบ็ด ไป
กำลังทอดคันเบ็ดหุ่น ตุ้มไปเช่ มันดินเสียงค่ะจะมาฮาวาดังพวก
เออเออเออว่า
เอ้ยเมื่อกี้เอาสูตรอย่างนี้เหรอ
คือท้องเบ็ดพลังอยู่ บัดจับคันเบ็ดพัดตาตัว
ถ้ามันบ่ชื่อเบ็ดจ้ะ หากนั่งก็ได้เพิ่มจ่าย
สับ
กลัวง่ายอ่ะ มันลิ้นบ่แห้งอ่ะพลัง
พี่ก็มากับตาอยู่หลังมือเลย
ผมพี่
มือละเขาอยู่
ฮะ เกลือ
ผม
ฮะเจอ ว่าเพื่อจะหอยยังอยู่ในภายตรงนี้ ภายนี้มันไก่คนแน่ เขารักอ่ะ ถ่ายก้อยมาแล้ว ขึ้นไง
ไม่ไม่รู้แม่
ขึ้นวันฉินนะอีพอไปนอนหน้า ไม่เอาวันเขาไม่เอาตอนห้าไปนอนเนี่ย
โอ้ยเต็มหมดแต่ฟังมาขึ้น
อืมนำพลานพอจะกินข้าวแล้วทุกคนเอ้ยนะลมฝนมาละ บอลิงกับไว้จิตประการเม็ดหอบส่งอีถ้าได้ไป ถ้าฝนแห้งก็เฮาน่ะบ่ได้มือมื้อนี้นอนพี่ถ้าฝนบ่แห้งฝนตกเออแล้วก็มือฟังเบิ่งนี่แหละตอนนี้ก็สองทุ่มไปสองทุ่มครึ่งฝนก็ฝอยๆอยู่ทุกคนเลยฝนตก
ไปได้บุติงบ่ไปดู
เปาลิงไปยามอ่ะไปยามละไปก้านหอบที่สามกันบ่มาน
อย่ามา
เออบัดนี้น่ะฝนยาตกแห้งเด้อละนะมันปลาโคกับปลาดุกเบาดีนะเยอะได้อตัวนี้เชียวนะปลาโคนะอ่ะถือเอาเบาลิงน่ะมันตัวนึงสองตัวปลาโคน้อยตัวนึงพอได้พอได้ปิ้งพอได้ต้มมื้อเช้าจังมายามใหม่
อาร์ตไหมเอาฟีดเข้ายามนะ
เอาห้าจ้ะเอาไว้ไปซื้อแถวทุ่งนาที่แต่เอะกะฮือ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 อยู่ฟ้าดังกะป้าเฮียนฝนห้ามน้ำทางฝนแห้งมาเฮิดนะเนาะทุกคนมาหอดน้อยนึงก็พอดีเบาขาวมาอันนี้อาบน้ำสำนัดกันเบิ่งดูเบาขาวมานบ่
ก็พอได้
โอ้พอได้
อืม
เบิ่งดูโอ้ของนั้นโยนๆแท้หาแล้วก็เบาริ่งน่ะบ่หมานทุกคนเลยเชื่อเวทกะฝนก็ตกแน่พยายามรอบชงเชื่อบ่เห็นพี่เด้อเลยโทรศัพท์กับใต้บ่ได้แบตหมดอืมหมานอยู่ได้นะหมานอยู่หมานอยู่
ขังปลานะ
แมงดาก็ได้
โคตรมหาแห้ง
เอออยู่พีได้ยินแต่เสียงโอกโอกโอกอยู่ไห้สิบ่ได้แห้งบ่เลยโอ
ฝนครับที่ที่คืออะไรที่เห่าอยู่ทงหน้าแห้งฮะ
้ หมานอยู่หมานอยู่บ่ค่ะห้ามเขตตะแอะได้เก็บเอาเด้อ
หืมอืม
ตัวนี้เยอะกว่าหมู่ปลาดุก
รู้สึก
ปลาคอเพิ่ปลาคอ
ตกสองเธอ
ปลาดุกสองตัวข่าวแล้วเพิ่นบ่ได้ไปนำที่เฮาเพิ่นไปนำบ้าวหำน้อย ไปคนละทางเพิ่นก็มาดอยู่ทุกคนเลยบัดนี้เฮาก็สิอาบน้ำก่อนอาบน้ำนอนดึกละสำหรับคลิปนี้ Larnoy ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมเพื่อเป็นกำลังใจ Larnoy เด้อเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าบาย.